สวัสดีครับ วันนี้มา งานด่วนกันครับ งานด่วนครับ วันนี้ครับ โหดมากครับ กดรอเลยครับ ดูดิครับ โหดเกิน ผมว่าเอาถูกเชิญออกเชิญเลย สงสัยเราอ่อนเกิน ต่อไปก็เอาคนนี้แล้วกัน Have fun โอ้โห โหดเหมือนกันนะครับ ดูดิ ดูเดะ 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 อันนี้ผมก็มี ข้อเสียของคุณใช้อันนี้อ่อนสุดอะ แต่อันนี้โหดมาก ผมมาทำอะไรไม่ได้เลย โอ้โห ย้อมสีเหรอ ทำไมเป็นสีแดง น่าจะย้อมแล้ว สัตว์เลี้ยงก็สะโหดเลย ออกมาก็ออกมั่ง มาสนุกกัน ว้าว เจอเพื่อนแล้วครับ ต้องไม่ตายก็คือรางวัลแหละ เจอคนโหดขนาดนี้ แค่ซัพพอร์ตไอ้นี่แล้ว พี่ขอเล่นก่อนนะครับ ผมไม่อยากตาย ช่วยเพื่อนสักแป๊บหนึ่ง ผมยังไม่อยากตาย อย่าฆ่าผมเลยนะครับ ไปฆ่าเพื่อนผมดีกว่า เพื่อนผมโหดกว่านะ อยากกินผมด้วย ผมไม่อร่อยหรอกนะครับ เฮ้ย เพื่อนยิงสิ ไม่ยิงเดี๋ยวฉันตายนะ 8,000 กว่ายังไม่เข้า แล้วผมตีมันจะเข้ายังไงครับ คุณว่าเข้าไหม ผมว่าไม่เข้าแน่นอน มังกรผม แล้วของเพื่อนผม มังกรขี้มูกย้อนไป ตายเลย ตายอย่างอนาถ ตายอย่างความเร็ว ยังไม่ได้เริ่มตายเลยก็ตายแล้ว ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ บันทึก